ชุดนอนอินโดนะคะ ลักษณะคอเป็นคอกลม หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบหก ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะคะ แขน เป็นแบบหูรูดนะคะ มีโบ แขนสั้นนะคะ น่ารักมาก มีสีสีให้เลือกนะคะ
นะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท add ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ โอเค สีน้ำตาลนะคะ ลักษณะแขนเป็นแขน รูดนะคะ มีโบผูกนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบ สีน้ำตาล โอเค อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ มีสีสีให้เลือกนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีส้มนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เป็นค่ะ สนใจนะคะ ทักแชท add ไลน์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili Shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ